สวัสดีครับอีก EP หนึ่งครับ ไหวมาแล้วครับ
รุ่นใหญ่ค่ะนี่รุ่นใหญ่ค่ะ รุ่นใหญ่ค่ะ เดี๋ยวก่อนที่
มีตื่นเต้นกันเล็กน้อยนะครับเพราะว่าออกจากลู่ มีตื่นเต้นนะครับวันนี้ อยู่ด้านหน้าไม่ปลอดภัยนะครับต้องไปอยู่ด้านหลัง ต้องอยู่ อันนี้ก็จะเป็นการถ่ายทอดสดให้ดูนะครับช่องอ้ายรุตนะครับวันนี้ สนุกสนานตื่นเต้นนะครับ ฝาก FC กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องอ้ายรุตแน่เด้อครับวันนี้ เสื้อสีฟ้าก็จะเป็นทีมผู้ใหญ่ชานะครับกับผู้ใหญ่บอยนะครับ วันนี้มาเชียร์เต็มที่นะครับทีมผู้ใหญ่ชากับทีมผู้ใหญ่บอย ร้อนๆกันครับ ก็จะมีเทศบาลนะครับเมืองชลบุรี เอารถน้ำมาให้นะครับ ตลอดนะครับเพราะว่า ควายที่วิ่งมันพละกำลังมันเหนื่อยนะครับ ต้องให้น้ำให้เกลือแร่ ก็จะมีเด็กๆอาบน้ำให้นะครับ ก็จะเป็นการ ควายที่วิ่งมานะครับ เข้าคอกเข้าลู่นะครับ ให้น้ำนะครับ เนี่ยของดี ของดีที่ดูยากนะครับเนี่ย ตอนนี้ให้น้ำอยู่นะครับ หลังจากวิ่งมาแล้วเมื่อกี้นะครับ ที่แตกตื่นกันออกมา ก็ เป็นประเพณีทุกปีนะครับที่จัดและยิ่งใหญ่มากนะครับของเมืองชลบุรีนะครับ ฝากติดตามอ้ายรุตเด้อครับขุดปล่อยไม้แล้วครับ คนแตกตื่นกันหมดนะครับฟังข้างหน้านะครับ จริงๆแล้วก็ มันไม่มีที่นั่งนะครับคนต้องมาดูด้านหน้ามันถึงจะเห็นนะครับเห็นชัด คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้เด้อครับ สบายดีครับ